สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาลุ้นกันครับวันนี้ สาวอวน ปลาเข้าชายฝั่งนะ พบกับช่องถนอมศักดิ์อีกแล้วครับวันนี้ถนอมศักดิ์เงินรอ ครับผมสวัสดีครับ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  เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าคุณลุงเขาจะได้ปลาเยอะไหมนะ แกกำลังสาวอวนอยู่ ไปเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ ไปรอลุ้นกันว่าแกจะได้ไหมก็คือแกลากอวนก็คือใช้ไม้ตัวนี้นะปักไว้ แล้วก็ตีวงเอาเรือพายอวนล้อม บริเวณนี้นะครับ ปลามันเข้าตื้นครับหน้านี้เดี๋ยวไป ลุ้น ว่าแกจะได้ปลาไหม ไปช่วยคุณลุงเขาสาวอวน ยาวเข้าวันนี้ นี่เลย อาชีพเก่าอาชีพเก่า เมื่อก่อนไปอยู่เพชรบุรี นี่แหละตัวนี้แหละ เห็นมันขึ้นจะได้ ผมว่าอย่างนี้ถูกไหม เด็กเรือเก่าครับ อวนปลาอวนกุ้งอวนโอ เมื่อก่อนนี่ ถ้าติดไอ้นั่นติดไอ้ อะไรอะ กั้งเนี่ย ไม่เอานะเมื่อก่อนเนี่ยกั้งอะติดอวนกุ้งอวนอะไรเนี่ยมันจะมาทำให้กุ้งขาดแล้วมันดีดมือ แต่ทุกวันนี้โอ้โห เห็นกั้งไม่ได้นะทุกวันนี้ ตัว เยือนโฉมมาเป็นพระเอกห้องมันเนี่ย <laughs> รีบจอดรถเลยฮะเห็นก็ลุงเขา สาวนี่รีบเบรกเลย เอาละ ผมจะ ลุ้นรอลุ้นอีกนานมั้งลุง หยุดก่อนครับเอาตรงนี้น้ำขึ้นน้ำลง ไม่ติดคุณผู้ชมไม่ติดเลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราคุณลุงเขาลุ้นใหม่ เช้าเช้าแดดไม่ออกก็พอได้นั่นอยู่ครับ ใช้เรือครับใช้เรือตัวนี้ฮะวางอวนรอบยาวไปเลย นะฮะเป็นอวน นี่เลย มันจะเข้ามันจะเป็นฝูงเป็นฝูงน้ำผุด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 เข้ามาเนี่ยแกก็จะพายเรือตีวงล้อม แล้วก็สาว สนุกครับสนุกหน้านี้ เดี๋ยวก็จะมีเคยอีกบ้างลากเคยหน้านี้นะ เดี๋ยวลากเคย <laughs> เคยยังไม่มาครับตอนนี้ หนาวหนาวจะจัดไปหนาวหนาวจะจัด ช่วงหนึ่งผมไม่เจอแถวโรงน้ำปลาไอ้ท่าเรือไอ้ทางเรือปากน้ำ โอ้ได้มาเป็น10กระสอบปุ๋ยครับคุณผู้ชมเคยนะที่เขาไปทำกะปิฮะ ไปแล้วคุณลุงไปหาปลาใหม่แล้วครับ <laughs> ไปแล้ว ลุงน้อยรอยวนแล้วครับ ล่องเรือหารัก แต่นี่คือเราล่องเรือหาปลาครับ ตายแล้วครับ แกจะไปดู มันขึ้นใหม่นะปลามันขึ้นจะขึ้นเป็นฝูงๆเลย ไปแล้วครับ ท้องฟ้าก็สวยงามครับ มีเมฆปกคลุมส่วนมากนะ เดี๋ยวไปลุ้นข้างบนว่าแกจะเจอปลาไหม หัวเขื่อนเลย ก็มีหลายๆลำที่มา เฝ้าดูปลานะครับปลามันจะเข้าแกบอกน้ำยังไม่หยุดนะครับแกบอกรอน้ำหยุดหน่อย ปลามันเลยไม่เข้า ลุ้นดูแก ก็จะเจอปลาฝูงปลาไหม นู่นเลย แต่นี่เป็นไม้ ก็เอามากางร่มตกปลา ตัวเล็กๆนะ เอาไปทอด อร่อย ให้กำลังใจคุณลุงครับวันนี้ เป็นพื้นที่ เหมือนเดิมครับหาดแสงจันทร์หาดแสงจันทร์ระยองนะครับ นี่นะฮะ นั่นนะครับอีกลำก็หาอยู่นู่น ไปเนี่ย มารอเฝ้าปลาครับรอให้มันขึ้น รอให้ฝูงปลามันขึ้น แล้วเราก็ตีวงล้อม นะฮะแผนให้ดู รอบๆนะครับทะเล อยู่ใกล้ทะเลก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ไม่มีคลิปอื่นแล้วครับนอกจากคลิปทะเลนี่แหละ นะครับ โรงงานปตท. โรงงานกลั่นน้ำมัน ที่พวกเราใช้กันอยู่นะฮะนู่นเลย ฝั่งนู้นก็หากันนะครับนู่นลอยตัวป่องตัวป่องตัวป่องอยู่นู่น นี่คืนหาดแสงจันทร์ สูงๆครับ เป็นไงบ้าง <laughs> อยู่ทิวทัศน์หน้านี้ แดดร่มลมตกก็พอได้มาเดินครับ เนี่ย หมุนรอบๆเลย หาดสวยครับหน้านี้จังหวัดระยอง ชมคุณลุงกันต่อนู่นไปนู่นแล้ว เดี๋ยวจะพามาตกปู ไปดอง ทำส้มตำนะครับ เดี๋ยวจะให้มันดูเห็นผมเห็นมันขึ้นมาหนึ่งตัวนะ ว่ามันเป็นตัวแบบไหนนะครับปูหนุมานพวกผมเรียกกันเองประเมินเองนะแต่ว่าภาษาระยองไม่รู้ว่าเรียกตัวปูอะไร นี่จะให้ดู ปึ๊บ มันจะเกาะอยู่ เห็นไหมมันซูมไม่ได้ เห็นไหม เป็นตัวประมาณนี้ ปลายนิ้วผมนะ เอาหมึก หรือเอาอะไรก็ได้ โครงไก่หรืออะไรผูกใส่เชือกแล้วก็ผูกใส่ปลายไม้แล้วก็มาตกล่อๆเหมือนเบ็ดทอยอะฮะ มันก็จะมาตะคุบเหยื่อ พอมันมาตะคุบเหยื่อก็คือมันจะหนีบไว้เลยแล้วก็กระดกขึ้นมาแล้วก็เอามือรับ เห็นไหม อยู่ในน้ำ เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูว่ามันตัวแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมีภาพขึ้นให้ ตัวเล็กๆ ไปละ ลุ้นลุงกันต่อ โน่นนะไปโน่นเลย น้ำใสนะครับน้ำใสหน้านี้ ทะเลระยอง น้ำใสมาก นกกระยาง เนี่ยปลายนิ้วผม ตัวสีดำ นกกระยางมารอกินปลา สังเกตง่ายๆสังเกตนกกระยาง ถ้านกกระยางบินมาเป็นฝูงก็แสดงว่าปลาขึ้นเหนือหาดนั้นนะ ต้องมามอง ดูที่มันจะ เห็นเดินไปไวไวไวอยู่ เห็นไหมครับ กล้องผมมันซูมไม่ได้มันเป็นเครื่องโทรศัพท์นะ เสียดาย เห็นไหม มาลอยกินปลา ยืนยัง มีปลาปนกันนะ เข้ามาใกล้ประมาณ100 เมตรนะไม่ถึง100 เมตร ประมาณ20 เมตรนะ ไปแล้ว <laughs> จุดประสงค์ให้มันบินนะ <laughs> จะได้รู้ว่าเป็นนก ไปนู่นแล้วไปโคตรนู่นแล้วบอก แหม ฉันกำลังจะมา รอปลาเธอมากวนฉันได้ <laughs> คงจะว่านะ <laughs> รับใส่ รูปูลม มาจ้าเอพอดีครับ ปูลมเห็นไหมตัวขาวๆ นี่เลย เป็นปูลมนะปูตัวนี้วิ่งเร็วมาก จับเลยไหมครับผมจะจับให้ดูว่าเป็นตัวยังไงนะ เดี๋ยวผมจะลองจับให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน <laughs> เรียบร้อย นี่ครับ <laughs> ปูลม ปาดตัว ได้ละ ตัวสีขาวนะครับ สีขาว เอ้ ไม่ได้ลอง <laughs> เดี๋ยวจะปล่อยครับ ปล่อยมัน ไม่เคยจับได้เลยนะ ไม่เคยจับได้เลย วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก เดี๋ยวเราไปปล่อยกันให้มันวิ่ง ผมจับกล้องก่อน จับได้แล้ว หาโอกาสจับมานานนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันลงทะเล ไปแล้วนู่น มุดทรายครับ มุดทราย มุดทรายฮะ ทราย นี่ นี่ มุดทราย เห็นแต่ขา เป็นปูลมครับ ที่จับได้เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นตัวโตเหมือนกันนะ แต่น่าจะมีโตกว่านี้นะครับ เห็นบางคลิปเขาไปขุดเอาที่ทรายเลย คลื่นลมเงียบหน้านี้ ทะเลสวยครับ ทะเลระยอง มีน้องหมา ไม่ รถมา เสียงรถเข้าหน่อยนะ หาปลา รอปลาขึ้นใหม่ เดี๋ยวต้องคงติดตามกันอีกต่อไปนะครับ คงจะพยายามหาคลิปดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ